เดิมข้าคิดว่าเพราะฐานะเจ้า เลยไม่อาจรับรักข้า แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าไม่ใช่ข้าเข้าใจผิดแล้ว อย่านี่ ข้าไม่ต้องการ เฮ้ย
คุณชายเหตุใดไม่รับยาล่ะ หากพี่หยินหยางกำเริบแล้วจะทำยังไงล่ะคุณชาย
หากข้ากินยานี่วิญญาณข้าคงหลุดออกจากร่าง
อ๋อหรือว่าท่านไม่ได้โดนพิษ ถ้าหากว่าแม่นางหมิงรู้เข้านางคงไม่ปล่อยท่านแน่ๆเลย
ก็อย่าให้นางรู้สิ ยากนักที่จะให้นางช่วยข้าได้ ถ้าให้นางรู้เข้า นางจะช่วยข้าเลย สรุปคือละครฉากนี้ ยังต้องเล่นต่อไป จนกว่าจะฆ่าโป้วอั้งเสาะได้
หมิงเย่ซิน เจ้าร่ำเรียนมา ฉลาดล้ำเลิศแล้วยังไงล่ะ แต่เรื่องความรู้สึก เจ้ากลับไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองสักครั้ง
หนึ่งชีวิตเรานานแค่ไหนล่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีโอกาส ข้าไปเจอเจ้าที่หอจันทราเลยคิดว่า เจ้าน่าจะอยู่ที่นี่
ท่านไม่ควรมาพบข้าอีก แต่นี้ต่อไป เราไม่ควรเจอกันอีก
ที่แท้ ข้าก็คือสิ่งที่เจ้าอยากจะละทิ้ง
ท่านมาหาข้า ด้วยเรื่องธิดาแม่ขาวใช่ไหม
ใช่แล้ว ข้าอยากถามเจ้าหน่อย ว่าพอเดาได้หรือไม่ ว่าใครเป็นคนฆ่าหัวไปหยุน
ข้าไม่เห็นศพยากจะคาดเดา แล้วเหลียวอินว่ายังไงบ้าง
นางบอกว่า โจถิงเป็นคนทำ
โจถิง <laughs> โป้อังเสาะ ท่านมาหาข้าไม่ใช่เพราะหัวไปหยุนแต่เพราะโจถิงใช่ไหม
เจ้าก็รู้ดี ว่าข้าไม่อาจออกหน้าช่วยนางได้
ใช่ หากท่านไม่ไปเอง โจถิงก็จะรอด หากท่านปรากฏตัวที่ง้อใบ โจถิงก็อาจจะ โดนลูกหลงจากเหลียวอินซือไท่ไปด้วย
ไม่อาจปิดบังเจ้าได้เลย
ท่านอยากให้ข้า ช่วยโจถิงแทนท่าน
ดูท่า ข้าคงทำให้เจ้าลำบากใจ
<laughs> รู้ว่าข้าลำบากใจ แต่ท่านก็ยังขอร้อง ดูท่า ท่านไม่อาจจะละทิ้งโจถิงได้เลยใช่ไหม
เปล่า ข้าแค่ไม่อยากให้คนบริสุทธิ์ต้องเดือดร้อน
แล้วข้าล่ะ ท่านเคยคิดไหมว่า ข้าเองก็อาจเดือดร้อน
ข้า
ได้ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่จะช่วยท่าน ช่วยโจถิงแล้ว เราสองคนไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม ฮะพี่โป้ท่านมาช่วยข้าแล้วเหรอ <laughs> พวกแม่ชีนี่หลอกง่ายจังเลย กล้าหลอกข้าเหรอ อืมข้าบอกแล้วไง พี่โป้ไม่เชื่อพวกเจ้าหรอกนะเขาไม่มีทางมาที่นี่หรอก นี่เจ้า เขาไม่มาเจ้าจะดีใจไปทำไม ที่โป้อังสอบไม่มาที่นี่ก็เพราะว่าเขาฉลาด และยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนั่นก็คือเจ้าไม่สำคัญกับเขาไงล่ะ นี่เจ้า ทำไมไม่พูดแล้วล่ะฮะข้า ข้าไม่พูดว่าข้าหิวน้ำหรอกข้าจะกินน้ำอืม อืม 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 อืมอืม อืม อ่ะ เอาอีกไหม ข้าจะไปห้องน้ำด้วยเพิ่งดื่มน้ำเสร็จจะไปห้องน้ำแล้วเหรอข้าลำไส้ไม่ดีเอาอันไม่ไหวแล้วข้าจะไปห้องน้ำอ่ะข้าจะไปห้องน้ำก็ได้ก็ได้ก็ได้ อืม
อาจารย์ อาจารย์มีคนบุกเขาง้อไบบอกว่าจะเอาแม่นางโจไป
โป้อังเสาเขามาแล้ว
อาจารย์ไม่ใช่เขาแต่เป็นเอียบไข่
หืม เย็บใครเหรอ
ข้าแค่อยากมาช่วยคนไม่อยากทำร้ายใคร จะถอยหรือไม่
พวกเราก็ต้องการคนไม่อยากทำร้ายใครได้โปรดกลับไปเถอะ
หยุดนะ
คารวะเจ้าสำนักงอใบ ข้านำความคิดถึงจากอาจารย์ข้ามามอบให้ท่าน
อาจารย์เจ้าสอนเจ้ายังไงวันๆอาจจะตามโป้อังเสาะหาเรื่องไปทั่ว
ไหนๆซื้อท่านก็คิดว่าโป้อังสอเป็นคนทำแล้วท่านจะจับโจถิงไว้ทำไมกัน
เจ้ามาเพราะโจถิงเหรอ เจ้าพูดถูกแหละโจถิงนางไม่ได้ทำ ข้าก็แค่เห็นนางเป็นเหยื่อล่อปลา แต่ปลาตัวนั้นไม่ใช่เจ้า
ซื้อไทยโปรดเมตตาพวกเราต้องตามหาตัวฆาตกรที่แท้จริงให้ท่านแน่ได้โปรดปล่อยตัวพี่ถิงถิงเถอะค่ะ
ได้สิ หาเจอค่อยว่ากันจับฆาตกรได้เขาก็จะปล่อย ติงซินส่งแขก
สื่อไทย ถ้าเป็นนักบวชไม่ควรโทสะ ข้าว่าเรามาคุยกันดีๆเถอะ
ไม่มีอะไรต้องคุย
นี่ท่าน
เออช้าก่อน